ติดฮะติด
โอ้สนามบินหรือเปล่าโอ้ยโค้งหรือเปล่า
โอ้ใครทำ ใครทำแมปนี่
โอ้ย
โอ้
เรียบร้อย
โอ้ย
โอ้ยน้าร้อนนะ
ตก ตกตก
เอาน้าไปไหนแล้ว
โอ้ยน้ำ
อุ้ยน้าป๊อปตกน้ำ
ตายไปแล้ว
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม FS19 อีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับงานรถคอกนะฮะเป็นงานส่งสินค้านะครับตามห้างนะครับท่านผู้ชมก็คือวันนี้นะครับเรามีภารกิจส่งเป็นลังส้มนะครับผมตามห้างสรรพสินค้านะครับ มากับรถคอกนะครับผม3คัน3สีกับทีมงานอีกเช่นเคยนะครับผมตอนนี้ก็เอาสินค้าขึ้นรถแล้วนะฮะ2คันนะครับผมมีแต่สายแบกนะฮะเหลือคันนะป๊อปนะครับผมเสาหลักของบ้านแรงงานของเมียนะครับนี่
เออ ตอนนี้กำลังมานะฮะ
ดูเลยครับผมโห
<laughs> มาแรงครับมาแรง สติกเกอร์มาแรง
จัดเลยครับผม
จัดไปนะฮะ
เดี๋ยวเรามาชมโฟกลิฟต์นะครับ
<laughs>
ยกของกันนะทุกคน
จะรอดหรือเปล่า <laughs> ผมก็ไม่ได้ขับนานแล้วนะโฟร์คลิป
เอาเลยซ้ายซ้ายขวาขวาโอเคยกยก
เสียบสดๆตอกสดๆเด้อจ้ะ
เอาเก็บไปไหนเนี่ยไปดันกำแพงด้วยเหรอ
<laughs>
ดูครับน้องไม้เขา
นะดูให้ผมด้วยนะนะรอจัดนะครับนะ
อย่างเซียนเลยนะ
เลยได้เลย
โอ้โหตำท้ายรถซะแล้ว
ยกครับยกยกยก
<laughs> อายา
โอ้ ยกอีกติดท้ายยกไปคือนั่นแหละ
ต้องเล็งให้ดีนะฮะ
อ๋อสุดหรือยัง
มันน่าจะติดแค่นี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมวางให้ตรงนี้ละกันเดี๋ยวโอ้นี่มันต้องค่อยๆวางแบบนี้อ่ะเดี๋ยวนะจัดเอานะครับนะ
ได้เลยได้เลย
เดี๋ยวพี่เตอร์จับไว้นะ
ดึงไม่ได้ทุกคน
ได้นะ นะเอาน้าด้วยกันไหนน้าไปไหนละ
อ่ะ
โอเคครับผมเดี๋ยวรถ <laughs> ดึงไปทั้งรถเลยโอ้
โอเคโอเคแค่นั้นแหละ
แก้วแก้ว
A few moments later.
ไปติดท้ายแล้ว
รัดเชือกนะจ๊ะ ไปครับผมเดี๋ยวเราจะนำเองนะครับโอ้รถพี่เติ้ลใส่มาไม่เยอะเหมือนเราเลยนะฮะเราสายแบก
ไปนะครับเดี๋ยวผมขอตบดากสุดท้ายเองนะ
<laughs> โอ้เราต้องวนไปขึ้นทางด่วนอ่ะเอ้ยไม่ใช่ขึ้นสะพานตรงเนี้ย
โอ้โห
เลี้ยวขวานะครับผม
ไม่ใช่อะไร ไม่ใช่อะไรนะครับเรามาอยู่ท้ายนี่เรา มาดูช็อตเด็ดนะป๊อปนะ เพราะว่าป๊อปนี่
<laughs> โอ้พูดซะเป็นลางเลยพี่เติ้ล
เป็นแหลกนิดหนึ่งว่ะ เปิดไลฟ์ไว้บอกด้วย
<laughs> อุ้ยเหาะ นะใจเย็นนะ
ทางอยู่ไหนทาง
เบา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 โว้โว้โว้เบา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 
โอ้ โหดูนะ
อุ้ย อุ้ยนี่ถ้า
โอ้เขา
ไม่ติดผมนี่นะคว่ำไปแล้วนั่นน่ะ
เฮ้ย
เออ นะตามมานะ
โอ้เราต้องไปกลับรถอีกเหรอ ไม่เป็นไรเราข้ามเกาะกลางแม่งเลย <laughs> ความสมจริงผม ไปละ
<chuckles>
รถแรงอยู่นะ
โอ้ โอ้ยรอด้วยโอ้ย
น้าเบาแล้วนะ <laughs> น้าไปเร็วน้าคว่ำนั่นน่ะ
โอ้
หนทางอีกยาวไกลนะนะ
เฮ้ยอะไรเนี่ยป้ายอะไรเนี่ยโอ้โห
รถข้อนี้เขามีฉายาแบบขึ้นชื่อเลยนะนะสายด่วน
โอ้ยโชว์ห้องเครื่องอย่างหล่อทุกคน
มอไซค์ปาดหน้ามอไซค์นะวิ่งคนละเลนกับผมเลยนั่นน่ะ
ข้ามเกาะเลยเหรอ
อันนี้มันวิ่งเลนขวาแล้วนะ
เกาะ เอ้าไปไหนกันหมดแล้วรอด้วยรอด้วย
นี่ผมอยู่ด้านหน้าแล้ว
มีแกร็บด้วยแกร็บ
แกร็บ
อ๋อแกร็บเหรอ
โอ้ตัวนี้มีโค้งนะครับผมต้องค่อยๆเข้าโค้งนะฮะโอ้ตะแคง
ภาษาไทยอะ
โอ้ตะแคงนะครับน้องไม้ตะแคงแล้วเมื่อกี้นะทุกคน
เดี๋ยวเราจอดรอนะป๊อปก่อนนะฮะรู้สึกว่านะป๊อปจะตามเราไม่ทันนะครับโอ้มีกระตุกนิดนึงนั่นนี่
เดี๋ยวดิ
เอ๊ะเมื่อกี้เหมือนเห็นนะป๊อปแบบเอ้าน้าข้ามมาทางไหนอ่ะ
นี่ไงข้างหลังเนี่ย
เอ้าเหรอ <laughs> น้ามาไง มาเลยครับผมมา เดี๋ยวเราเปิด GPS ก่อนนะครับ ป้องกันการหลงทางนะฮะเดี๋ยววันนี้เราแบบออกต่างจังหวัดเลย
ก็ มีเกาะนิดนึงนะทุกคน เพราะเรามันแรงอ่ะ อันตรายนะครับอันตรายโอ้
ภายในดีกว่า
โอ้พีเตอร์ไปไหน <laughs> พีเตอร์ทำไมไปอยู่ฝั่งนู้นอ่ะ โอ้น้าเบานะเบาเบานะเบา โอ
โอ้ขึ้นเกาะไม่ได้เลยนะครับดูมันเซเลยนะเดี๋ยวเราค่อย
้ ตัวนี้มีโค้งนะครับนะเบาได้เบานะครับเดี๋ยวคว่ำนะฮะ
โคตรแรงอ่ะ
เอาได้เอาทุกคน
อะไรนะครับนะ
ขับนิ่งอยู่คนเดียวเลยอ่ะ สะบัดมากเลยอะ
โอ้ โอ้โหโค้ง
พวงมาลัยอะเนี่ยพวงมาลัยแล้วคันเร่ง
เออ
นายอย่าคว่ำนา <laughs> นาคว่ำไม่ได้นะหนทางเอียวไกลวูพีเตอร์ซัดมาอย่างแรง
มาครับผมจะแซงนะป๊อปให้ดูนะทุกคนไปแล้วนะครับ150นะครับประมาณนี้160 170แล้วครับผม80โอ้190ขึ้นสะพานรอ
ระแวง
200
โอ้ย
ระแวงนะป๊อป
เอาเบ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 า
เฮ้ยแซงผมได้เหรอแซงผมไม่ได้หรอกผมแรงกว่า
โอ้
เฮ้ยแซงแล้วเหรอ
ตัวนี้มีโค้งตัวนี้มีโค้งตัวนี้มีโค้ง
แซงแล้วครับนะแซงแล้ว ถ้าผมรู้ทางนี่ผมไปก่อนเลยนะ สายดักนะทุกคน
ฟาบนี่ตะแคงไปทีหนึ่ง
โอ้โหเสาหลักของบ้านแรงงานผมเสียไปแล้วนะทุกคน
มาครับผมต่อให้สามเสาครับต่อให้สามเสา
โอ้เสียงยังโหดฮะ
ต่อแสบดากตอนนี้สับแล้วนะครับผม
อุ้ยซัดมา
โอ้ย
เปิดนะ
กดในตัดมาแล้ว
โอ้
ปิดโรด
โอ้ขึ้นสะพานอุ้ยมีกล้องจับความเร็วเรียบร้อยครับโดน
เอ้
โอ้มีเครื่องบินด้วย
ย
มีเครื่องบินด้วย
เอาลบไป500แล้วทุกคน
ของผมโดนไป 417 บาท
เฮ้ยผมโดน451 บาท
แล้วผมวิ่งเร็วโอ
เฮ้ยไตเติ้ลน้ำมันหมดเหรอ
้ ติดฮะติด
โอ้สนามบินหรือเปล่าโอ้ยโค้งนะหมอ
ไอ้ทำแมปนี่
โอ้ย
โอ้
เรียบร้อย
โอ้ย
โอ้ยน้ำล้นนะ
ตก ตกตก
เอ้าน้ำไปไหนแล้ว
โอ้ยตกน้ำ
อุ้ยน้าป๊อปตกน้ำ
ตาย
เขาเป็นอะไรกันนะทุกคน
อุ้ย เดี๋ยว
เรามัวแต่ติดกับร้านอ่ะ
คลิปแล้วพี่น้อง
เรียบร้อย
คลิปแล้วตายแล้ว
โอ้
เฮ้ย
น้าป๊อปอยู่ไหนอ่ะ
นะ
ตก
เรียบร้อยครับผม
ไปก่อน
น้าป๊อปเกมฮะ <laughs> น้าป๊อปว่ายน้ำอยู่
รอยแล้วรถตกไปแล้วครับพี่น้องโอ้
เอ
<laughs> โอ
อผม้โอ้โหอันนี้ก็เห็นแต่ท้องรถเลยนะทุกคน
เหลือแค่เรากับพี่ไตเติ้ลแล้วแหละตอนนี้นะครับผมมาครับพี่ไตเติ้ล
สงสัยน้องไม้เขา สงสัยเขา ไป
โอ้ยตกน้ำ
แล้วเราจะบอกเถ้าแก่ว่ายังไงดี
ดีนะรอดนะรถไม่เป็นไรนะคนรอดนะฮะ
<laughs> คนรอดนะครับผมคนรอดคนโดดออกทันนะโอ้โหน้าป๊อปยืนคนเดียวแบบคนน่าสงสารเลย
ตกไปแล้วเฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้
โอ้โห
ลาก่อนครับน้าป๊อป
โอเคโอเคลากันไปก่อนนะครับเจอกัน
<laughs>
เออ
ใหม่
โอ้
โอ้โหเมื่อกี้น้องไม้เซนะทุกคน
รถผมแรงเกิน เอาโค้งนะครับผมโค้งนะฮะ
เอา
เบาได้เบานะครับตรงนี้
นั่นไงนั่นไง
โอ้ โห
เกือบชิดโค้งไปนะทุกคนเมื่อกี้นะ
รถแรงแซงทางโค้งอ้าวเรียบร้อยครับผมโดนไป75 บาทนะฮะ
โอ้โหโดนไป143 บาท
โอ้พี่เติ้ลโดนเยอะกว่าเราอีก
รถแรงอ่ะทุกคน
ตามมาให้ท่านได้เดี๋ยวมันมีทางแยกได้ลงทาง
โอ้โห สุดจริงอะไรจริงอ่ะทุกคนดูดิ กินกันยาวๆเลยอ่ะ
อุ้ยเหยียบมิดไมล์ครับผม220 กิโลเมตรนะครับผม
โอ้โหรอบตัดมืดปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดเลยนะ
อันนี้ทางด่วนโคราชหรือเปล่าเนี่ยทางด่วนตรงปากช่องหรือเปล่าเนี่ย
เส้น24ฮะ
<laughs>
ถนนหมายเลข 24น้องไม้หายฮะ
สัตว์ยาวๆ เหาะเป็นหนึ่งทีครับผมอุ้ยแรงมาก ฟิว
โอ้โห
เฮ้ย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  เกือบไปแล้วพี่เติ้ลมาพี่เติ้ลมามีลุ้นมีลุ้นจังหวะนี้หลุดไหมไม่หลุด อุ้ย อุ้ยตะแคงอุ้ยตะแคงตะแคง แอบเห็นครับผมแอบเห็นอยู่นะ
ไต่ถังทุกคน ไต่ถังทุกไต่ถังนิดนึงนะทุกคนไม่เป็นไรนะ
โค้งอีกแล้ว โค้งซ้ายนะครับ
อ๋อ
โอ้เบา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 
เบาได้เบานะ
อ๋อ เป็นแต่รถแรงๆ
วิ่ง วิ่ง100 โลนะจังหวะนี้
เสียงรถน่าจะหายแถวๆนี้แหละ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ
น่ะหายละ
นั่น หายแล้ว <laughs> เสียงรถหายขออภัยทุกคนด้วยแล้วกันนะครับ หายแล้วเสียงรถหายไปแล้ว
เดี๋ยวก็มานะ แบบมีปัญหานิดนึง
มันบั๊กครับผม มันบั๊กที่แมปนะฮะทุกคนนะ
เดี๋ยวผมทำเสียงให้
ขออภัยทุกคนด้วย
เดี๋ยวทำเสียงให้น้องปูมปูม
<laughs> รั่วเลย
ต้องเก็บความเร็วอีกแล้วหมดไป400
ของผมโดนไป463บาท
โอ้โหจัง
อู้เสียงรถหายเงียบเกินต้องทำเสียงรถเองแล้วแหละพี่เตเติ้ล <laughs> เราตัดเงียบ
โอ้น้องไม้ดูนะครับผม สาว
เอา
โอ้โห
นอนแล้วนะครับผม
อ๋อเช็คห้องเครื่องแล้วครับเช็คช่วงล่าง
แหม เช็คห้องเครื่องครับผม <laughs> ว่าเสียงรถทำไมมันหายไปครับผมเอาผิดทางผิดทาง
ไปครับโอ
ผิดทางผิดทาง้เดี๋ยว
ไปครับผมจังหวะนี้นะ
ความสมจริงเราหายไปแล้ว
<laughs>
แมน แมน
เปาะแปะเปาะแปะนะครับเสียงรถนะ
เดี๋ยวเราลงตรง แยกด้านหน้านะครับผม นี่แหละน่าจะขวามือนี่แหละเดี๋ยวเราวนลงเลยนะครับ อ๋อนี่มันมีทางแยกพอดีเลย
โอเค อ๋อ
นี่ลงไปเลยไหนทางลงอยู่ไหนเอ่ยมันน่าจะมีทางหมุนลงหรือเปล่าอ๋อนี่ อู้ยพี่เติ้ลเพิ่งมาอย่างเร็ว
โอ้เกือบจูบตูดนะครับทุกคน
รู้สึกว่าตอนเรามานี้ตูดเราจะเป็นสีดำนะ <laughs> ทำไมขับไปขับมาตูดเราเป็นสีขาวเฉยเลย
โดนยางโดนถนนนะ
เอ้า
ผงไปโอ
อุ้ย้ตรงนี้มันมีอันนี้ เขาเรียกอะไรนะ ทางต่างระดับ
ยเรานิ่มนะครับ
อู้ตกใจเสียงรถ
มาแล้วเสียงนะฮะจังหวะนี้นะฮะ
หายอีกแล้ว
โอ้
อ่ะเลี้ยวขวาไปก่อน
นั่งภายในดีกว่าครับ
เบรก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  นิ่มๆโอ้ยปีฟุตบาท
อุ้ยเลยไหม
ฟาบพี่เตเติ้ล
ไม่เลยนะใครทำถนนนี้มันก็ไม่ทำโค้งๆนิดนึงครับเป็นตัวทีเลยนะทุกคน <laughs>
มาแล้วอันนี้คือโรงไฟฟ้านะครับผมด้านหน้าเรานะฮะ เราก็จะไม่เข้าไปนะครับเราจะไปห้างสรรพสินค้านะครับผม เลี้ยวไปเลยนะครับแถวนี้ไม่มีเสียงรถนะครับผมแมปมันบั๊กนะฮะต้องขออภัยทุกคนด้วยแล้วกันนะครับ
โรงไฟฟ้าใครครับ
นี่เรามาถึงแล้ว ถึงแล้วครับถึงแล้วซ้ายมือ
อ๋อ วันนี้ดันกันมา3คันหายไป1นะทุกคน
<laughs> หายไปหนึ่ง เกมหนึ่งครับเกมหนึ่ง มีเสียงมาแล้ว แล้วก็หายอีก อันนี้คือทางเข้านะครับ นี่พี่เติ้ลมาแล้ว
โอ้เศษ
ปึ๊บโอ้โหรถเราต่ำมากครับทุกคนโอ้โหดูรถหน้าตัวนี้มันรู้สึกเท่มากเลยเดี๋ยวโดดอีกรอบ
<laughs>
ตึก นิ่มๆครับผม อ้าวเสียงรถหายไปแล้ว
ไม่แล้วเราแรง
มาให้หายมาให้หาย มาทางนี้ครับไอ้
โอ้ ทำงานสู้ชีวิตเกินอ่ะ
เรียบร้อยนะครับผมรอโหลดงานอย่างเดียวนะครับตอนนี้นะครับผมยังเอาของลงไม่ได้นะฮะ มาไอ้ถอยลงตัวนี้เลยไอ้เอ้ยนี่ช่องนี่พิดช่องนี่ช่องโหลดสินค้านะครับผม ตอนนี้ห้างยังไม่เปิดนะครับรอพนักงานมาเปิดรับของนะฮะ ประมาณนี้ชิปโอเค ดับเครื่องก่อนจริงๆไม่ต้องดับก็ได้นะทุกคนนะเสียงรถไม่มีอยู่แล้ว
ไม่มีเสียง
<laughs> สำหรับคลิปนี้นะฮะถ้าใครชอบนะครับผมฝากกดไลค์ให้พวกเราด้วยละกันนะฮะคือแบบเรามากัน3คนนะฮะหายไปหนึ่งนะครับผมนะป๊อปตกเหวนะครับไม่ใช่เดี๋ยวตกทางด่วนนะครับผมเราจับช็อตเด็ดได้พอดีเลยนะครับผมโอเคทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าละกันนะฮะคลิปนี้ผมกับพี่เติ้ลก็ขอตัวลาไปก่อนละกันนะฮะ